สวัสดีครับ ผมจ๊ะนะครับ จากช่องเล่าหนังสตูดิโอ วันนี้ผมจะมาเล่าหนังเก่าให้ฟังเรื่องหนึ่ง หนังมีชื่อเรื่องว่า Stranger Within ออกฉายในปี สองพันสิบสาม มันเป็นเรื่องราวของนายแพทย์หนุ่มคนหนึ่งที่เขาได้แต่งงานกับนักแสดงสาวของวงการ พวกเขาได้ไปเที่ยวพักตากอากาศที่เกาะแห่งหนึ่งในประเทศสเปน แล้วคืนหนึ่งท่ามกลางสายฝนก็ได้มีหญิงสาวแปลกหน้าเข้ามาขอความช่วยเหลือ และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ได้ถูกวางแผนเอาไว้แล้ว แต่ก่อนจะไปฟัง ผมขอกำลังใจด้วยนะครับ คนละหนึ่งไลค์ แล้วตอนนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถช่วยสนับสนุนทางช่อง ได้ด้วยการเลือกไปที่รายละเอียดใต้คลิป ผมได้ทำลิงก์สินค้าของทาง Shoppee ไว้แล้ว เพื่อให้เพื่อนๆสามารถกดซื้อสินค้าที่ใช้อยู่แล้วในชีวิตประจำวัน แล้วทางช่องก็จะได้รับค่านายหน้าเล็กน้อย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานในการทำคลิปดีๆออกมาให้ชมกันนะครับ ขอบคุณครับ หนังเปิดเรื่องมาที่ดาราสาวคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าเอมิลี่ เอมิลี่เธอกำลังอยู่ต่อหน้าคนดู หลังจากการเปิดตัวหนังรอบปฐมทัศน์ ผู้คนต่างปรบมือให้เธอ และหนึ่งในผู้ชมนั้นก็คือโรเบิร์ต สามีของเธอรวมอยู่ด้วย เขาชื่นชมและภูมิใจมากในตัวของภรรยา โรเบิร์ตเขาก็เป็นจิตแพทย์ที่มีชื่อเสียงมากเหมือนกัน ที่ด้านหลังเวที พวกเพื่อนๆต่างมารุมล้อมพูดคุยกับเอมิลี่ สักพักโรเบิร์ตก็ได้เข้ามาถามว่าทำไมไมเคิลเพื่อนรักของเอมิลี่น่ะถึงไม่มางานในคืนนี้ เธอก็บอกว่าเดี๋ยวจะลองโทรไปถามไมเคิลดู แต่พอเธอโทรไปก็ติดต่อเขาไม่ได้ สักพักโรเบิร์ตก็ได้เดินมาบอกเธอว่าเขาต้องรีบกลับไปที่คลินิก เพราะว่ามีคนไข้รายหนึ่งต้องการตัวเขาด่วน เราค่อยกลับไปฉลองกันที่บ้านกันต่อนะพอได้เวลากลับบ้าน ขณะที่เอมิลี่กำลังเดินไปขึ้นรถที่ลานจอดรถ เธอก็เจอกับหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งที่พูดถึงการตายของโซฟี ซึ่งมันเป็นเรื่องในอดีต โซฟีอ่ะเธอเป็นเพื่อนกับเอมิลี่ แล้วเธอก็ได้ฆ่าตัวตายในอ่างอาบน้ำ เอมิลี่เป็นคนมาเจอศพเธอในห้องน้ำ และเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นก็ได้ตามมาหลอกหลอนเอมิลี่ตลอดมาพอเอมิลี่เข้าไปในรถของเธอ เธอพยายามสตาร์ทรถ แต่ว่ารถมันก็สตาร์ทไม่ติด สักพักก็มีชายคนหนึ่งมาทุบกระจก แล้วก็ได้ลักพาตัวเธอไปมันจับเธอไปที่โรงงานร้างเก่าๆ ทรมานเธอแล้วก็บอกว่ามันรู้เรื่องที่เกิดขึ้นกับโซฟี แล้วมันก็ได้ฉีดยาสลบไปที่ต้นคอของเธอ จากนั้นก็ได้พาเธอไปนอนในโลงศพ พร้อมกับปิดปากเธอเอาไว้ พอเอมิลี่ฟื้นขึ้นมา มันก็ได้ข่มขืนเธอ ทางด้านตำรวจก็ได้ตามแกะรอยมือถือของเธอมา จนมาถึงที่โรงงานแห่งนี้ พวกเขาเจอหลักฐานของเธอ พอค้นต่อไปเรื่อยๆ ก็มาเจอเข้ากับโลงศพ พอเปิดฝาโลงออก ก็เจอกับเอมิลี่นอนอยู่ในนั้น เธอยังไม่ตาย แต่ว่ายังสลบอยู่จากอาการช็อก พวกตำรวจก็เลยพาตัวเธอออกมา แล้วเมื่อเวลาผ่านไปโรเบิร์ตก็บอกว่าเราจะไปพักผ่อนกันที่สเปน ไปอยู่บนเกาะที่ห่างไกลผู้คน เขาได้จองที่พักไว้หมดแล้ว เขาอยากให้เอมิลี่ลืมเรื่องเลวร้ายที่เพิ่งเกิดขึ้น ไม่อยากให้เธออยู่กับข่าวและผู้คนที่คอยจ้องแต่จะถามคำถามเธอ อีกอย่าง ตอนนี้เอมิลี่เธอก็ยังเห็นภาพหลอนของโซฟี เพื่อนของเธอมาปรากฏตัวอยู่ เธออยากจะไปพักผ่อนเหมือนกัน แล้ววันเดินทางก็มาถึงนะครับ พวกเขามายังเกาะที่ห่างไกล และขับรถต่อไปยังบ้านพักตากอากาศที่ได้จองเอาไว้ บ้านนี้สวยงามมาก ทุกอย่างดูเรียบง่าย เหมาะแก่การพักผ่อน และใกล้ๆกับตัวบ้านก็มีหน้าผาที่มองออกไปยังท้องทะเลอันกว้างไกล ระหว่างที่พักอยู่ที่นี่ โรเบิร์ตพยายามพูดให้กำลังใจเอมิลี่ตามสไตล์ของจิตแพทย์ เขาสัญญาว่าเธอจะต้องผ่านเรื่องนี้ไปได้อย่างแน่นอน แต่เอมิลี่ก็ยังคงฝันร้ายอยู่ เธอฝันว่าเธอเดินไปตามชายหาด แล้วก็ไปเจอกับหีบศพสีขาวใบเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่ตามโขดหิน พอเปิดออกดู เธอก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้น แล้วในคืนนั้นฝนก็ได้ตกลงมาอย่างหนัก ท่ามกลางความเงียบ ก็มีเสียงคนทุบประตู เอมิลี่ตื่นขึ้นมาแล้วก็ลงไปที่ด้านล่าง เธอก็เจอกับหญิงสาวคนหนึ่งกำลังทุบประตูขอความช่วยเหลืออยู่ เอมิลี่รีบเปิดประตู แล้วเธอก็ได้เป็นลมหมดสติไปด้วยความตกใจ เช้าวันต่อมา พอเอมิลี่ตื่นขึ้นมา โรเบิร์ตก็เล่าว่าผู้หญิงคนเมื่อคืนนี้เธอมีชื่อว่าซาร่า ซาร่าเธอมาปีนเขาบนเกาะแห่งนี้กับแฟนหนุ่มของเธอ แต่ว่าแฟนของเธอตกหน้าผาเสียชีวิตไปเมื่อคืนนี้ จากนั้นโรเบิร์ตก็ได้โทรติดต่อกับพวกเจ้าหน้าที่ดู ก็ปรากฏว่าเรื่องที่ซาร่าพูดมาน่ะมันเป็นความจริง ตอนนี้เขาก็ได้ให้เธอพักอยู่ที่นี่ชั่วคราวก่อน นั่นก็เลยทำให้เอมิลี่ไม่ค่อยจะพอใจ พวกเขาเริ่มมีปากเสียงกัน เอมิลี่ก็บอกให้พาเธอไปขึ้นเรือเลย แต่โรเบิร์ตในฐานะจิตแพทย์ เขาเข้าใจกับเหตุการณ์แบบนี้ว่ามันกระทบกระเทือนจิตใจของซาร่า เขาอยากจะช่วยรักษาเธอ พูดคุยกับเธอก่อน แล้วค่อยส่งตัวเธอกลับไป เอมิลี่ก็บอกว่าที่ฉันมาที่นี่ก็เพราะว่าฉันอยากจะมาพักผ่อนกับคุณแค่สองคน ไม่คิดว่าจะต้องมีคนอื่นมาอยู่กับเราด้วย โรเบิร์ตก็สัญญาว่าเขาจะช่วยให้ซาร่ากลับมาเป็นปกติให้เร็วที่สุด จะได้ส่งตัวเธอกลับไป เอมิลี่ก็เลยต้องทำดีกับซาร่าไปด้วย ทั้งๆที่ในใจของเธอนั้น เธออยากจะให้ซาร่าไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด พอทั้งสามคนมาเจอกัน ซาร่าก็เอาแต่ร้องไห้เสียใจ ที่แฟนหนุ่มของเธอเพิ่งตายไป แล้วก็ได้ขอบคุณเอมิลี่กับโรเบิร์ตที่ให้ที่พักอาศัยเธอ แล้วเอมิลี่ก็เลยพาซาร่าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องของเธอ เธอให้ซาร่าเลือกเสื้อผ้าของเธอมาใส่ เพราะซาร่าเธอไม่มีอะไรติดตัวมาเลย พอโรเบิร์ตเข้ามาในห้อง เอมิลี่ก็พูดประชดใส่ว่าเชิญคุณไล่มนต์ใส่เธอได้เลยต่อมาตอนเย็น เอมิลี่ก็ได้ข่าวจากไมเคิลเพื่อนของเธอ ว่าเขาก็มาที่สเปนเหมือนกัน เขามางานเทศกาลหนัง เอมิลี่ก็บอกว่าเธอจะไปขึ้นฝั่งเพื่อจะไปเจอกับเขา โรเบิร์ตก็อาสาว่าจะไปส่งเธอที่ท่าเรือ แต่เธอก็บอกว่าไม่เป็นไร เธอไปเองได้ พอโรเบิร์ตออกจากห้องไป เอมิลี่เธอก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างมันดังมาจากใต้เตียง พอเธอเปิดดู เธอก็เจอกับศพของโซฟีอีกครั้งเธอตกใจมากก็เลยเรียกหาโรเบิร์ต แต่พอเขาเข้ามาดู แล้วก็เปิดดูที่ใต้เตียงก็ไม่เจอกับอะไรเลย เขาบอกว่าเธอคงจะเห็นภาพหลอนไปเอง เอมิลี่เริ่มไม่สบายใจกับบ้านหลังนี้และสิ่งที่เธอเห็น เธอนึกถึงเรื่องเก่าๆ ขณะที่เธอกับโซฟีทะเลาะกัน และเป็นต้นเหตุให้โซฟีไปฆ่าตัวตาย เพราะว่าเอมิลี่เธอไปแย่งแฟนของโซฟีมานั่นเอง ทั้งๆที่พวกเธอเป็นเพื่อนสนิทกัน จากนั้นเอมิลี่ก็ได้ขับรถไปที่ท่าเรือ เพื่อจะไปขึ้นฝั่งไปเจอกับไมเคิลตามที่ได้นัดกันไว้ พอไปถึงพวกเขาก็ได้พูดคุยกัน จริงๆแล้วนะครับไมเคิลน่ะแอบชอบเอมิลี่มาก่อนแล้ว ก่อนที่เธอจะมาแต่งงานกับโรเบิร์ต แล้วเอมิลี่ก็เล่าเรื่องของซาร่าให้ไมเคิลฟัง เธอบอกว่าตอนนี้โรเบิร์ตกำลังดูแลซาร่าอยู่ที่บ้าน ไมเคิลก็แซวไปว่าเธอไม่หึงมั่งเหรอ ปล่อยให้อยู่กันสองต่อสอง นั่นก็เลยทำให้เอมิลี่เก็บเอาไปคิด แล้วพอเอมิลี่กลับมาถึงบ้าน เธอก็มานั่งคุยกับซาร่าที่ริมสระน้ำ ซาร่าถามถึงชีวิตการเป็นดาราของเธอ แล้วเธอก็บอกว่าเธออยากเป็นนักแสดงเหมือนกัน จากนั้นซาร่าก็ได้ถามถึงเหตุการณ์วันที่เธอโดนลักพาตัวไป หลายคำถามมันแทงใจเอมิลี่ จนเธอไม่อยากตอบ แต่เหมือนว่าซาร่าเธอตั้งใจถามคำถามแรงๆกับเธอ วันหนึ่งขณะที่เอมิลี่คุยโทรศัพท์อยู่ เธอมองไปทางหน้าต่าง ก็เห็นโรเบิร์ตกับซาร่าเดินคุยกันกระหนุงกระหนิง เธอก็เลยแอบสะกดรอยตามพวกเขาไป จนไปถึงที่ริมหน้าผา พวกนั้นนั่งคุยกันแบบสนิทสนม เอมิลี่เริ่มจะไม่พอใจซาร่าขึ้นไปอีก เธอก็เลยเดินกลับบ้านไป พอโรเบิร์ตกับซาร่ากลับมาถึงบ้าน เอมิลี่ก็เริ่มมีปากเสียงกับโรเบิร์ต เธอบอกว่าได้เวลาส่งซาร่ากลับบ้านได้แล้ว โรเบิร์ตก็บอกว่าเราทำอย่างนั้นไม่ได้ นั่นก็เลยทำให้เอมิลี่โมโหขึ้นไปอีก เธอก็เลยบอกว่างั้นเธอจะเป็นคนไปเอง เธอเดินไปที่รถจะขับออกไป แต่โรเบิร์ตก็เข้ามาห้ามเธอเอาไว้ พวกเขาเคลียร์กัน จนเอมิลี่บอกว่างั้นก็ให้โทรเรียกไมเคิลมาที่นี่ด้วยละกัน ระหว่างที่ทั้งสองคนคุยกันอยู่ในรถนั้น ซาร่าเธอก็แอบมองมาจากทางหน้าต่างเหมือนกันเวลาผ่านไปสักพัก ขณะที่ซาร่ากำลังหวีผมให้เอมิลี่อยู่ในห้องน้ำ ไมเคิลก็มาถึงที่บ้านพอดี เอมิลี่ดีใจมากที่เจอเขา เธออยากจะทำอะไรบางอย่างให้โรเบิร์ตหึงบ้าง เธอพาไมเคิลไปเดินดูรอบๆบ้าน เธอขอร้องให้เขาอยู่ที่นี่สักสองสามวัน ให้อยู่เป็นเพื่อนเธอหน่อย แล้วมื้อเย็นในวันนั้น พวกเขาทั้งสี่คนก็พูดคุยกัน ไมเคิลพยายามถามซาร่าว่าเธอมาที่นี่ทำไม โรเบิร์ตก็รีบตอบแทนเธอ แต่ว่าไมเคิลก็ยังไม่ยอมหยุด เขาบอกว่ามันช่างบังเอิญมากเลยนะ ที่เธอบังเอิญมาเคาะประตูบ้านที่ถูกจังหวะ ที่ในบ้านน่ะมีจิตแพทย์ ที่จะคอยช่วยเธอเรื่องการสูญเสียแฟนไป ซาร่าก็ทำหน้าไม่ถูกเหมือนกันนะครับตอนนี้ เธออึกอักพูดไม่ถูก แต่โรเบิร์ตก็ออกรับแทนเธอตลอด เพราะตอนนี้เขาคิดว่าซาร่าคือคนป่วยของเขาคนหนึ่งที่เขาจะต้องช่วยเธอให้ผ่านจุดนี้ไปให้ได้ แล้วอยู่ดีๆ ซาร่าก็บอกว่าพวกเราไปว่ายน้ำเล่นกันดีกว่า ทุกคนก็รู้สึกประหลาดใจที่เธอพูดออกมาแบบนั้น แต่สุดท้ายแล้ว พวกเขาก็ไปที่ชายหาดด้วยกันทั้งหมด ซาร่าเธอแก้ผ้าวิ่งลงไปในน้ำทะเล โรเบิร์ตมองเธอแล้วก็มองมาที่เอมิลี่ จากนั้นเขาก็วิ่งลงไปเล่นน้ำกับซาร่า ส่วนเอมิลี่กับไมเคิลก็นั่งดูพวกเขาที่ริมโขดหิน ไมเคิลบอกว่าซาร่าอาจจะกำลังปิ๊งโรเบิร์ตอยู่ก็ได้ แต่โรเบิร์ตนั้นไม่แน่ว่ากำลังคิดอะไรอยู่ พอกลับมาถึงบ้าน เอมิลี่กับโรเบิร์ตก็มีปากเสียงกัน เธอบอกว่าเธอเห็นสายตาของเขาตอนที่เห็นซาร่าถอดเสื้อผ้าจะลงไปเล่นน้ำ เขาไม่เคยมองเอมิลี่ด้วยสายตาแบบนั้นเลย โรเบิร์ตก็บอกว่าไม่ใช่อย่างนั้น เพราะว่าซาร่าคือคนไข้ของเขา เขาไม่เคยคิดอะไรแบบนั้นเลย แล้วเช้าวันต่อมา เอมิลี่ตื่นมาแต่ไม่เจอโรเบิร์ตที่เตียง เธอลงมาข้างล่างก็เจอกับซาร่า ซาร่ากำลังอ่านหนังสืออยู่ ทั้งสองสาวพูดคุยกัน แต่ว่าครั้งนี้ดูเหมือนว่าซาร่าเธอจะพูดหลายอย่าง ที่ทำให้เอมิลี่คิดว่าซาร่าต้องตั้งใจจะมาที่บ้านหลังนี้อย่างแน่นอน เรื่องที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่เหตุบังเอิญ และมันก็มีการพูดคุยกันไปถึงเรื่องบนเตียงของโรเบิร์ตด้วย ซาร่าพูดเหมือนว่าเธอกับโรเบิร์ตเคยมีอะไรกันแล้ว แล้วพอเจอกับโรเบิร์ต เอมิลี่ก็ได้เข้าไปตบหน้าเขา แล้วเธอก็เดินไปที่ริมหน้าผา โรเบิร์ตรีบตามเธอไป พวกเขาทะเลาะกัน เอมิลี่ยืนยันว่ายังไงก็ต้องให้ซาร่าออกจากบ้านนี้ไปได้แล้ว ก่อนที่เธอจะทนซาร่าไม่ไหวอีกต่อไป พอกลับเข้ามาในบ้าน ซาร่าก็มาขอโทษเธอ พร้อมกับบอกว่าเธอขอโทษที่พูดอะไรแบบนั้นไป เธอพร้อมจะไปจากที่นี่แล้ว แล้วโรเบิร์ตก็ได้ไปส่งเธอที่ท่าเรือ แล้วเอมิลี่ก็ได้ไปเจอกับเทปที่บันทึกตอนที่ซาร่าทำการรักษากับโรเบิร์ต เขาทำการบำบัดรักษาเธออย่างดี เหมือนคนไข้คนหนึ่ง ไม่มีการพูดเกินเลยอะไรเลย พอฟังเทปไปแล้ว เอมิลี่เธอก็รู้สึกผิดขึ้นมา ที่คิดว่าโรเบิร์ตกับซาร่าเคยมีอะไรกัน เธอกลับสงสารซาร่าด้วยซ้ำที่เจอแต่เรื่องเลวร้ายมาทั้งนั้น จากนั้นเอมิลี่กับโรเบิร์ตก็อยู่ที่บ้านหลังนี้ด้วยกันสองคน ทุกอย่างกำลังจะไปได้ดี จนกระทั่งวันหนึ่งก็ได้มีโทรศัพท์โทรมาหาโรเบิร์ต ปลายสายเป็นเจ้าหน้าที่ของทางสายการบิน โทรมาแจ้งว่าซาร่าได้เสียชีวิตแล้ว พวกเขาพบศพเธอบนเครื่องบิน เธอกินยาเกินขนาดเข้าไป และเบอร์โทรของโรเบิร์ตก็คือเบอร์สุดท้ายที่เธอโทรหา พอทั้งสองคนรู้เรื่องนี้แล้ว พวกเขาก็รู้สึกเสียใจมาก ที่พวกเขาเป็นสาเหตุที่ทำให้ซาร่าต้องตายไป และเวลาก็ได้ผ่านไป จนคืนหนึ่ง ฝนกำลังตก เอมิลี่ตื่นขึ้นมากลางดึก เธอเห็นรอยเท้าที่เปื้อนโคลนอยู่เต็มบ้าน เธอเดินตามรอยเท้านั้นไป จนไปถึงในห้องน้ำ และประตูห้องน้ำก็ได้ถูกปิดลง เธอพยายามเปิดออก แต่มันก็เปิดไม่ได้ เธอถูกขังอยู่ในห้องน้ำ สักพักโรเบิร์ตก็มาเปิดประตู เพราะเขาได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากเธอ เขาบอกว่ามันคงเป็นเพราะฤทธิ์ยาที่ทำให้เธอหลอนไปเอง แล้วรอยเท้าที่เปื้อนโคลนบนพื้นมันก็ไม่มีอีกแล้ว โรเบิร์ตพาเธอมานอนพักที่โซฟา แต่ขณะที่ฟ้าร้อง เธอก็เห็นร่างของซาร่ามาปรากฏอยู่ที่นอกบ้าน เธอตกใจมาก จนโรเบิร์ตต้องพาเธอขึ้นมานอนข้างบน แล้วในคืนนั้น เอมิลี่เธอฝันร้ายหลายครั้ง เธอฝันเห็นซาร่าเอามีดจะมาฆ่าเธอ เธอฝันเห็นโซฟีอยู่ข้างหลังเธอในกระจกที่ห้องน้ำ พอเธอตื่นขึ้นแล้วลงมาข้างล่าง สภาพบ้านมันก็เละเทะไปหมด มีข้อความเขียนอยู่บนผนังบ้าน จนโรเบิร์ตต้องโทรไปเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ไมเคิลฟัง เอมิลี่ยืนยันว่าซาร่าเธอกลับมาที่บ้านนี้จริงๆ เธอเห็นซาร่าเมื่อคืนนี้ตอนฝนตก และซาร่าก็จะฆ่าเธอด้วย โรเบิร์ตก็บอกว่าเรื่องทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่เอมิลี่แต่งขึ้นมาเองทั้งนั้น เขาพยายามจะช่วยเธอ เอมิลี่ก็เลยบอกว่าเธออยากจะไปจากบ้านนี้ตอนนี้เลย ให้โรเบิร์ตโทรไปเรียกเรือมารับได้แล้ว แต่ว่าตอนนั้นเธอก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนอยู่ในบ้าน เธอบอกเขา แต่โรเบิร์ตก็ตอบว่าไม่มีใครอยู่ในบ้านนี้หรอกนอกจากพวกเราแค่สองคน แต่ว่าทันใดนั้นเอง ซาร่าก็ได้โผล่ออกมา พร้อมกับเอาไม้กอล์ฟฟาดไปที่โรเบิร์ต เอมิลี่เห็นท่าไม่ดี เธอก็เลยวิ่งหนีออกไป ซาร่าก็วิ่งตามไปจัดการกับเธอต่อ เธอฟาดเอมิลี่จนสลบลงไปแถวๆสระว่ายน้ำ พอเอมิลี่ฟื้นขึ้นมา ซาร่าก็เล่าความจริงให้ฟังว่า เธอกับโรเบิร์ตอ่ะเป็นชู้กันมานานแล้ว เธออยากจะให้โรเบิร์ตหย่ากับเอมิลี่ แต่เขาก็ไม่หย่าสักที เหมือนว่าโรเบิร์ตจะหลอกซาร่าไปวันๆ แล้วตอนนั้นเองทั้งสองสาวก็ได้ต่อสู้กันอีกรอบ แล้วเอมิลี่ก็ได้จับซาร่ากดน้ำจนเธอได้ตายไป พอโรเบิร์ตเดินมา เอมิลี่ก็วิ่งเข้าไปกอดเขา เธอนึกว่าซาร่าได้ฆ่าเขาไปแล้ว เธอถามเขาว่าซาร่าเป็นใครกันแน่ โรเบิร์ตก็บอกว่าซาร่าเธอเป็นอดีตนักเรียนของเขา เธอเคยเป็นผู้ช่วยของเขามาสักพักหนึ่งแล้ว นั่นก็เลยทำให้เอมิลี่เชื่อเรื่องที่ซาร่าเล่าให้เธอฟังก่อนตาย ซึ่งเรื่องจริงๆก็คือโรเบิร์ตเขาไม่ได้รักเอมิลี่แล้ว เขาอยากจะได้เงินของเธอมากกว่า เขาก็เลยไปหลอกซาร่าให้มาที่เกาะแห่งนี้ เพื่อจะให้ซาร่ามาฆ่าเอมิลี่ภรรยาของเขาเอง ส่วนตัวเขาก็จะได้สมบัติของเอมิลี่ทั้งหมด แถมยังได้อยู่กับซาร่าต่อไปอีก แต่ว่าตอนนี้ทุกอย่างมันผิดแผนไปหมด ซาร่าก็ยังมาตายซะอีก แล้วเมื่อตำรวจมาถึง โรเบิร์ตก็ให้ปากคำว่าเอมิลี่ได้ฆ่าซาร่าไปเพราะความหึงหวง เธอคิดว่าซาร่ากับเขาเป็นชู้กัน เอมิลี่ถูกจับและนำตัวกลับไปดำเนินคดีที่อเมริกาต่อ เอมิลี่ให้ปากคำว่าเรื่องทั้งหมดอ่ะเป็นการจัดฉากของโรเบิร์ตเพื่อที่จะฆ่าเธอ แต่ว่ามันผิดแผนที่เธอดันไปฆ่าซาร่าแทน แล้วหนังก็ได้จบลง สรุปนะครับ โรเบิร์ตกับซาร่าได้แอบเป็นชู้กัน และก็ได้วางแผนจะให้ซาร่ามาฆ่าภรรยาของเขาที่เกาะอันห่างไกลในประเทศสเปน ถ้าเธอตายเขาก็จะได้เงินทองของเธอที่สะสมมาเพราะเธอเป็นดารานักแสดงชื่อดัง แต่ว่ามันผิดแผนไปหน่อย เพราะซาร่ากลับเป็นฝ่ายที่ถูกเธอฆ่าแทน เธอไม่ตาย แต่ก็ถูกจับติดคุก แต่ทว่าเธอก็ได้รู้ความจริงว่าสามีของเธอนั้นคิดร้ายกับเธอมาโดยตลอด เพราะเขาไม่ได้รักเธอแล้วเขาหวังแค่ทรัพย์สมบัติของเธอ แต่ว่ายังไงเขาก็ไม่ได้มันไปอยู่ดี มันจบแบบขัดใจนะครับผมว่าจริงๆ โรเบิร์ตน่าจะโดนอะไรมั่งก็คงจะดี แล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป สามจุดเจ็ด คะแนน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปในลักษณะนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับทางทีมงานนะครับ หรือว่าจะช่วยสนับสนุนทางช่อง โดยการสมัครเป็นสมาชิกเพียงเดือนละ สามสิบห้า บาท แล้วผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เป็นสมาชิกอยู่แล้ว หรือว่าเพื่อนที่ส่ง Super Thanks มาสนับสนุนทางช่องสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ